ย่อหน้าถัดไปนะครับ อันนี้นะครับ งานวิจัยโดยผู้เขียนเองเนี่ยนะครับ ก็พบว่า มันมีประโยชน์มหาศาลเลยนะ substantial benefit นะครับ จากการที่รวมเอามาตรการ ความสบายนะครับ ในพื้นที่ทำงานส่วนบุคคลนี่นะ ตาม standard ห้าสิบห้า สองพันยี่สิบ เนี่ย เข้ากับ feature อีกสองอันนะครับนะเข้ากับมาตรการอีกสองอันนะครับ มาตรการแรกนะครับ ก็คือให้เพิ่ม network ใหม่นะครับ ให้เพิ่มเครือข่ายใหม่ ในพื้นที่ทำงานของคนนะครับ ที่เชื่อมต่อกับการควบคุมภาวะสบายนะครับ แล้วก็เครื่องมือวัดต่างๆนะครับ ใน แต่ละพื้นที่ทำงานของคนแต่ละคนนะครับ พื้นที่ทำงานส่วนอื่นๆนะครับ แล้วก็ระบบ วี เอ วี นะครับ ที่ จ่าย ลมให้กับแต่ละพื้นที่นะครับ เอ่ออ่านแล้วยังงงอยู่นะ เดี๋ยวคงต้องดูว่า เขาขยายความว่าเขาทำยังไงนะครับ เอาเอานี้ก่อนนะเขาบอกว่า ผู้เขียนเนี่ยเขาพบว่ามันจะมีประโยชน์สูงสุดเลยนะ ถ้าเกิดเรารวมเอา มาตรการ ความสบายตาม standard ห้าสิบห้า เวอร์ชันใหม่อันนี้เนี่ยเข้ากับ feature อีกสองอันนะครับ อันแรกนะครับก็เป็น feature เรื่อง ของการสร้าง network นะครับ สร้าง network ภายในพื้นที่ที่คนอยู่นะครับ ที่เชื่อม พวกการควบคุมพวกเครื่องมือวัดที่เกี่ยวกับเรื่องความสบายนะครับ ในแต่ละพื้นที่นะครับ เข้ากับตัวคนเลยเนาะเหมือนเชื่อม เชื่อมพวกเครื่องมือวัดอะไรพวกนี้เข้ากับตัวคนเลย แล้วก็รวมทั้งพื้นที่อื่นๆใกล้เคียงกัน แล้วก็ตัวระบบปรับอากาศที่ จ่าย หรือปรับอากาศให้กับพื้นที่นั้นอยู่นะ อันนี้ข้อหนึ่งนะครับ ส่วนข้อสอง ก็ให้แทนที่นะครับ ให้แทนที่ ระบบส่งจ่ายลมนะครับ ซึ่งจ่ายทีเดียวทั้งโซนเลย คือจ่ายทีแบบทั้งพื้นที่เหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับ นะซึ่งปรับอากาศด้วยวิธีการ ที่จะกำกับแล้วก็ควบคุมการกระจาย นะ ของการปรับอากาศด้วยระบบ วี เอ วี เนี่ยนะ ตรงไปยังพื้นที่ของแต่ละคนนะครับ บอกว่าให้ ควบคุมร่วมกันกับ มาตรการด้านภาวะสบายนะครับ ของแต่ละพื้นที่ เพื่อที่จะได้บรรลุนะครับ ระดับความ สบายนะครับที่ต้องการแต่ละจุดนะครับ อันที่สองเนี่ยก็หมายถึงว่า ให้แทนที่ระบบ ที่แบบ ควบคุมสภาพ อากาศทั้งโซนทั้งพื้นที่เลยอะนะครับ ด้วยนะครับวิธีการที่ เราควบคุมให้ระบบปรับอากาศนั้นนะ มา สร้างภาวะสบายส่วน บุคคลนะ นะครับ นะซึ่งควบคุมได้ด้วยตัวเขาเองเนี่ยที่แต่ละพื้นที่ด้วยเลยนะครับ โอเคก็แปลว่าอันที่สองก็คือให้ แทนที่จะควบคุมทีเดียวทั้งโซนเนี่ยให้ให้เชื่อมเอาระบบให้ให้สร้างวิธีการหรือระบบควบคุมที่ จะเอาระบบส่วนกลางนั้นนะ นะครับมา มา มาทำให้ ความสบายแต่ละจุดเนี่ยมันบรรลุได้เงี้ยนะครับ อ่ะก็แปลว่ามีสองมาตรการเนาะ มันมีสองฟีเจอร์นะก็คือสร้าง network ของพวก การควบคุม สภาวะสบายเนี่ยเข้ากับตัวคนแต่ละคนเลย แล้วก็ทำให้ระบบที่มันจ่ายหรือว่าควบคุมสภาวะอากาศทีเดียวทั้งโซนเนี่ย ดึงระบบนั้นน่ะมาใช้ในการควบคุมภาวะสบายเฉพาะบุคคลนะครับ